คุณโดนัลด์ทรัมป์ครับ disqualify เอ้ย มาแล้วนะฮะ disqualify ศาลเอ่อ Supreme Court ที่โคโลราโดฮะ ตัดสินให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย disqualify เนี่ยนุ้ย ไม่สามารถเนี่ยบอกว่าหมดคุณสมบัติในการ เข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดี โอ้โห ศาล Supreme ด้วยนะ Supreme Court ที่โคโลราโดนะก็ตัดสินนะบอกว่ามีหลายเรื่องที่คุณคุณทรัมป์เนี่ยขาดคุณสมบัติไปนะฮะแล้วก็สั่งให้เอ่อ secretary เนี่ยเอาชื่อคุณทรัมป์ออกจากไอ้ ballot นะไอ้ ไอ้บัตรเลือกตั้งเนี่ยเอาออกนะครับแล้วเอาออกเนี่ยก็จะไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไร เลือกเลือกได้เลยนะฮะประมาณนี้ แต่ทีนี้หลายสำนักข่าวเนี่ยก็จะรายงานแบบนี้แหละนะฮะซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเวลารายงานข่าวเนี่ยจะเอาเอาแบบไหนล่ะ ข่าวให้แบบขายได้ไหม ถ้าขายได้ก็รายงานให้มันดูเวอร์วังไว้ทรัมป์ทำโตสอบตกแล้วทรัมป์หมดสิทธิ์การ เอ่อเป็นประธานาธิบดีอะไรเงี้ยนะฮะพูดให้มันดูเวอร์ๆไว้พาดหัวข่าวจะได้มีคนมาดูเยอะๆนะครับแต่ว่าถ้าคุณอ่านเนื้อข่าวลงไปจริงๆเนี่ยคุณก็จะค้นพบว่าศาลเนี่ย นะแล้วก็เนี่ยพอมันเจอคำว่า Supreme Court เนี่ยนะ Supreme Court ก็โอ้โหศาลฎีกาด้วย มันมันไปต่อไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบางช่วงบางตอน มันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆไม่ใช่นะฮะจริงๆไม่ใช่เอ่อ เขาตัดสินอย่างนั้นจริงนะครับขาดคุณสมบัติจริง แต่ว่ามันจะต้องรอศาล ศาลใหญ่ก่อนนะครับเขาเรียก Nation of Supreme Supreme Court of Nation นะก็ประมาณว่า เอ่อ Supreme Court ระดับสูงสุดนะฮะเพื่อจะตัดสินครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการมันจะเป็นอย่างนี้ คือศาลโคโลราโดตัดสินว่า disqualify ก็จริง แต่เชื่อไหมว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็จะอุทธรณ์ สิทธิ์ของการอุทธรณ์ของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะอยู่ถึงวันที่สี่นะสี่ สี่ January โอ้โห เวลาถมเถนะสำหรับสำหรับเวลาแบบนี้นะฮะ ตั้งตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สี่นะก็ปีหน้านะฮะก็มีเวลาอุทธรณ์ ถ้าไม่อุทธรณ์อันนี้ดีกว่า แต่จริงๆผมว่าอุทธรณ์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ถ้าอุทธรณ์ก็จะได้รับการพิจารณา แต่ถ้าไม่อุทธรณ์นะครับ แล้วถึง deadline วันที่สี่เนี่ย แน่นอนฮะก็ Secretary จะต้องเอาชื่อออกนะแล้วก็สุดท้ายก็เป็น ลงสมัครไม่ได้นะครับ แล้วคุณคิดว่าคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะไม่อุทธรณ์หรอครับ อืม มันจะไปเหลือเหรอครับมันต้องอุทธรณ์อยู่แล้วนะฮะพออุทธรณ์ไปเสร็จปั๊บเนี่ยก็คำอุทธรณ์ปั๊บเนี่ย Secretary มีหน้าที่โฮไว้ก่อนนะ เพราะว่าการที่ใครบางคนที่ยังไม่ได้มีการตัดสินใดๆทั้งนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไป take action กับเขานะฮะก็ เอ่องั้นจะยังยัง list อยู่ใน ballot อยู่ แต่ว่าถ้าวันที่ สี่ คุณไม่อุทธรณ์เนี่ย secretary may not list นะก็อาจจะไม่เอาชื่อคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยใส่เข้าไปใน ในนี้ละกันนะอ่ะประมาณนี้นะฮะ presidential primary ballot nor she uh, count any write in vote นะประมาณนี้ cast him อ่ะก็อยากจะบอกว่าเวลาเสพข่าวก็ ต่างประเทศก็เป็นเหมือนกันนะขายข่าวบางทีเจอในทวิตเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเจอทุกคนทวิตแบบ โหสุดๆเลยนะ เอาละโดนัลด์ Trump หมดสิทธิ์การเป็นประธานาธิบดีแล้ว มันยังไม่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็โอเคแหละ เป็นเหตุผลที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ การมีพฤติกรรมบางอย่างของแกก็รู้รู้อยู่นะ เรื่องของการไม่เคารพกฎหมาย การไม่เคารพศาลอะไรเงี้ย ตอน เลือกตั้งเสร็จแกก็ไม่รับผลการเลือกตั้ง แกก็พา the gang แกก็ไม่ได้พาหรอกนะ แต่ the gang ก็ไป ขึ้นไป Capitol Hill จำได้ไหมไอ้เรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันยังหลอกหลอนแกอยู่นะครับ แล้วแกก็จะต้องสู้คดีเรื่องเหล่านั้นต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะฮะ แต่ว่าอ่ะนี่คืออัปเดตล่าสุดนะที่เพิ่งมาตอนประมาณตีห้านี่เองตีห้าหกโมงนะฮะอัปเดตให้ฟังเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตาม ยังไงฝากกดไลค์ด้วย แล้วก็สนับสนุนช่องได้ที่ปุ่มจอยด้านล่างที่ YouTube นะฮะ ก็เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ตกวันละ สาม บาท <laughs> คงไม่แพงเกินไปนะ ได้เลย ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีทุกคน Have a nice day ครับ บ๊ายบาย